อ่ะแดกแล้วบัดนะ
กันก็เป็นได้ตำมะฮุ่งไปแต่ง
มามาพี่น้องมา
ไอ้ไม่เชื่อมาคาม
ข้าวเด้อจะกินข้าวจุ่มเดียว
กินก้อยซอยแซะ กินข้าวซุ่มเดียว พี่น้องมายาม ซื้อซีนมาก้อยช่วยเดี๋ยวกินน้ำเบ้ยสุดยอดเอ้ยคอย
เอา
ต้มกับขมขมซอยจุก็มีพุ่นนะ
ธิดาเธอ แม่มาแล้วเว้ย้
โอ ยมาลูกอีมา
กำลัง
โอ้
ทั้งหวานทั้ง
พักอ่ำ
ทั้งหวานทั้งขมเนาะ
ปะกั้งบ่นะ
สวัสดีลุง
เออแมนแมน
มามาผู้ไหนมึงแม่
ท่านได้ล้างอยู่
บอก
ก็เลยผมกำลังบอก
อีน้องมาเด้ออีน้องมาเด้อ
พี่นะ
พี่จ๋าคำตาลเปล่าน้อง
พักเผลอ
ครับดีประตั้งบัก
โอ้เออ
โอ
มีปะกั้ง
มากลับแล้ว
้เออเออเออ
เอาไปไปล้างเลยดิ
เอาเอาใหม่
มามามากินข้าวหลับก็จอแท้ควายน้อยเกิดสมได้ ฟ้าจะงอนไอ้มา
เอา
อืมกินซุ่มเดียวแซ่บโดนๆยังได้มาเถอะนึง
ข่อยก็บ่ได้เข้ามาได้เด้อโดนๆ
ขึ้นฮอดไอ้กาเด้จุนี่เนาะ
เอาอย่างเดียวดิ
เรากินดีได้จุไอ้กา
ให้แล้วได้กินกับเพิ่นหมดนะเพื่อจะไปสู่สกา ว่ะ
น้องสาวกาจะลงหน้าเจ๊มือนี่
ใครมีมาเซบอ
เฮามาลุงเฮามา
กินข้าวซุ่มเดียวพี่น้องมายาม
ไปทางอื่นเฮามากิน แม่เอาอย่างอีหม้อ
เอา
เบิ่งเอาบักันจะข้ามก่อน
แม่
มา
น้องงัวอันนี้
ไม่เอาไปลวนเอาอีกแล้ว
อย่าเนาะ
กินได้กินน้องโง่สุดยอดล่ะ
โอ้ย
เนี่ยมันแซ่บจะได้กินมากง่ายบอกคุณป้านี่
เว้ย
แม่น
ปีนึงบ่ได้กินเด้อ
อืม ปีนึงจะได้กินเด้อนึงเด้อ เอาดีเอาเด้อเข้าไปยายเลย
ตำมะฮุ่งก็มี
พี่ละคลิปนี้
แซ่บๆ
เอาไปเอาไปหายายเลยที่ของ
เอ้า
มาจะดาวเฮ้ย
เออกินลูก
จะจุน้ำเพิ่น
กินแล้วก็กินแล้วค่อยประมาณ
เอานี่หลายแนวมีฮอดน้องโง่บาทนี่โอ้
เอาไม่ลุกก็ถอยออก
เดี๋ยวยังมาเอา
ดีแท้พุ่นน่ะ
ไปเลย
เออกินเลย
เอานี่ไปส่งให้ เอาแม่ลูกอะ
เอ้าน้ำกินนี่ก็มีแป้งเอาเฮ้ย
โอ้ไปพูดเนาะผัก
กินข้าวซุ่มเดียวกินข้าวซุ่มเดียว
เนื้อนี่ก็เนื้อนี่
เรากินที่ไหน
อืม
เขาบ่เคยกิน บุญปากมีเด้อ
ผู้นึงมันได้ลูกผู้นึงมันไม่ได้ลูก
เออ
เซลบันดีตนผู้มีได้ลูกแล้วก็ยืมโผไปว่าสัน
เออ
ยืมไปแล้ว มันมีมาจากเธอมันเงินกกมามองคอยเบิ่ง
เออ
คอยเบิ่งไอ้ขนอนน่ะเดี๋ยวมันตีนก็ตกตุ้มลงเขาจะเอาเลิงเหมือน
ไปหาที่สุดมาลูก
ไปจอบเด็กเออ ไหนคะไปจอบเขาบอก
เอาเอ้ ย
เขาปักไหมมันเสียมันดีตนเซล
มาทางแม่ของป้าจะมือแล้ว
เออ เขากากอโพเพิ่นเซบ่
หาดิ
โอ้ยจะมีขึ้นมา
สวัสดีค่ะ เช้าวันจันทร์เนาะ ทักทายตอนเช้านะคะ ดูดอกไม้สีเหลืองสัญลักษณ์ของวันจันทร์ ตื่นมาเช้าสีเย็นๆเนาะ อากาศเย็นๆ คุณยายก็เลยต้องใส่เสื้อ